มีคู่คิดคู่ชีวิตเป็นฝรั่งเหมือนกัน
โอ้โฮ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะบริจาคกี่สิบล้านนะ
ตรง
ถามเจ้าตัวดีกว่า พี่สุสวัสดีครับ
สองมือกราบลงสวัสดีพี่ส
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ุ
ก่อนอื่นก็ต้องขอโมทนาบุญกับคนที่บริจาคเลยจ้าเด้อ
นี่โคราช
นี่ภาษาโคราช
ขอบคุณหลายๆนะ ขอบคุณแทนคนปากช่องจ้า
เนาะ น่ารักจังเลย
ก็ขอให้แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ
สาธุครับ
ตัวเราเองก็จริงๆทุกคนสามารถบริจาคได้
สาธุ
ครับ
ตามที่ตัวเองมีกำลังเนาะ
ตาม
อ่า
ใช่
กำลัง
นี่แหละนี่
ใช่จริง
อย่างตัวพี่สุเองก็ทำเท่าที่ตัวเองไหวเหมือน
แหละนี่แหละ
ครับ
กันจริงๆอยากจะช่วยเยอะๆนั่นแหละ
ครับ อ๋อ
เออ
แต่ว่าวันนี้ ไม่ได้บริจาค
อืม
แต่จะมาบอกเคล็ดลับการบริหารเสน่ห์ค่ะพี่ไก่
อ่า
อันนี้สำคัญน่ะสิ
มา
สำคัญมากโดยเฉพาะ
นั่งไกลๆยังได้กลิ่นเลย
ค่ะ
เออ อุ๊ย
โดยเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยนะคะสำคัญมากๆตัวสุเองเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตมานะ ต้องขอบคุณน้ำหอม Madame fin และที่สำคัญก็คือตัวนี้เลยนะกลิ่นนี้เลยด้วยมันมีอยู่ช่วงวัยทองช่วงหนึ่งที่แบบเหม็นตัวเองเบื่อตัวเองอะ่ะ คือกลับมาฟื้นเพราะ
เพราะกลิ่นนี้
กลิ่นนี้จริงๆเลยเพราะว่ากับสามีนี่เกือบแบบ
เหรอๆ ๆ พี่สุ
เกือบแบบมีปัญหา
เหรอฮะ
แยกกันเลยเหรอตกแยกทางเลยเหรอฮะ
เลยอ่ะ วันแรกที่ฉีดเข้าบ้านนะคะฟินอินแบล็กวอเตอร์ทักโอ้
อืม
baby you ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาคือต้องบอกก่อนว่าน้ำหอม Madame fin เนี่ยนะคะเป็นน้ำหอมที่คุณภาพระดับระดับโลกนะแต่ว่าราคาแบบ
ครับ
แตะต้องได
อื้ม
และเป็นแบรนด์ของคนไทยพี่สุ มีความประทับใจมากแล้วก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนด้วยคือ <coughs> จริงๆแล้วเรื่องกลิ่นสำคัญมากนะ
ครับ
ไม่ว่าจะกับแฟน กับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้าง ให้สวยแค่ไหนยืนคุยด้วยแล้วตัวเหม็นเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้
ไม่น่าคุยด้วยเลยนะ
แต่กลิ่นนั้นที่พี่สุบอกว่าเกือบจะแยกกับแฟนแต่กลิ่นช่วยทำให้แฟนกลับมาพี่สุมีกลิ่นไหนที่ใช้แล้วได้ผู้ชายบ้างฮะ
ก็กลิ่นนี้แหละพี่สุบอก
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จริงจริงๆต้องบอ
เออ
โอ้โห
กว่ามันมีอยู่ช่วงที่ที่พี่สุบอกนะคะว่า
ครับ
อืม
มันเหมือนแบบมันเบื่อตัวเองแล้วไม่ขาดการดูแลมันช่วงวัยทองอ่ะสามีก็ห่างเราก็ห่างรู้สึกแบบประมาณสามเดือนเลยนะพี่ไก่
แยกกันเลย
สามเดือนเลยอะแบบแบบนอนหันหลังให้กันเลยประมาณนั้นอ่ะคือต้องบอกว่าพอฉีดไปเนี่ยคือกลิ่นนี้มันจะช่วยให้เรารู้สึกแบบ เซ็กซี่เล็กๆนะ
อา
แล้วก็น่าค้นหาดูแบบลึกลับดูแบบ แบบ มันมันเซ็กซี่อ่ะพี่
สีดำใช่ไหมพี่สุอันนี้คือสีดำนะ
ใช่สีดำ อยากบอกว่า
ใช่แล้วช่วงนั้นพี่สุทำงานเยอะด้วยไหนจะมีอะไรนะมีไส้อั่วใช่ไหมหรือหม่ำใช่ไหม
ใช่ใช่ทำอาหารด้วย
อืมกลิ่นมา
เออหลาย
ทำ
ถึงนี่เลย
อย่างหลายสิ่ง
ปลาร้าขายทำอาหารขายโน่นนี่นั่นกลิ่นต่างๆมันก็ประเดประดังเข้ามาแล้วมันทำให้เราขาดความมั่นใจ
ครับ
อืม
พอขาดความมั่นใจบ่อยๆเข้ามันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเริ่มแบบ
ระหองระแหง
เออเริ่มเราเริ่มมีปัญหากับแฟนอะไรเงี้ยแล้วแล้ว
พี่สุแล้ววันหนึ่งเราเราฉีดเยอะไหมฮะฉีดหนักไหม
จริงๆฉีดระหว่างวันก็ได้แต่แต่สำหรับพี่สุแล้วเนี่ยเมื่อก่อนน่ะ อาจจะฉีดเยอะนะ
ครับ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ฉีดเยอะแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรฮะ
มันมีมันมีครีมอาบน้ำมา
อ่
อ๋อตัว
ครีมอาบน้ำนี่ก็
า
ช่วย
แบบโอ้โหเป็นหอมมากเอาหัวน้ำหอมกลิ่นเดียวกันเลยอันเนี้ย
เราอาบเองหรือมีใครอาบให้หรือเปล่า
อุ๊ย ไก
หลังๆก็อาบไปด้วยกันเลย
่
โอ้โห
นี่ นี่ขิง
คือต้องบอกว่ามันหอมตั้งแต่อาบน้ำเลยค่ะมันก็เลยจะทำให้ประหยัดน้ำหอมมากขึ้น
ขิงเลย ประหยัดน้ำหอมอืม
อาบน้ำด้วยครีมอาบน้ำของ Madame Fin ก่อนนะคะสีดำก็จะเป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลย
อืม
เสร็จแล้วก็ตบด้วยโลชั่น
อา
มีโลชั่น
โลชั่นนี่ก็เป็นแบบหัวน้ำหอมเหมือนกันที่สำคัญคือเป็น whitening บำรุงผิวกันแดดได้ด้วยพี่ไก่
โอ้ดีดีอ่ะ
อุ๊ย ดี
อาบน้ำทาโลชั่น
ต่อด้วยนั้น
แล้วก็ฉีดน้ำหอมแล้วออกจากบ้าน
ฉีดน้ำหอมโอ้โฮ
โอ้โห
ดีดีดี
วอลเตอร์จะไปไหนได้ล่ะ
ประหยัดประหยัดกว่าเดิมเยอะปกติเนี่ยขวดเนี้ยสุจะใช้ประมาณสามเดือนแต่พอมีครีมอาบน้ำแล้วมีโลชั่น
จริง
ค่ะ
บางที สี่ถึงห้า เดือน
อ๋อ
ประมาณนั้นเพราะว่ามันจะหอมหนึบหอมทนหอมนานมาก
อืม
เรา
อืม
หอมลึกทำให้ผิวเราแบบ
เตอร์บอก เคอร์ฟิวแล้วเคอร์ฟิว
<laughs> ชวนเหรอวอลเตอร์ชอบ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เลย
ใช่
เออดี
ดีจังเลยนะหอมอยู่
เห็นว่า
ใครที่
นาน
มีรางวัลด้วยเหรอครับพี่สุ
มีปัญหาหรือขาดความมั่นใจนะคะสุก็อยากจะแนะนำจริงๆแล้วได้รับรางวัล
ฮะ
Elle Beauty เอ Star Award ค่ะมองไม่เห็น
Star Awards
Elle Beauty Star Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาด้วย
ใช
ครั่บ
นะคะ
อืม
การันตีทุกอย่างทั้งคุณภาพทั้งกลิ่นทั้งราคาวันนี้พี่สุเดี๋ยวจะบอกโปรรอบแรกไปก่อนละกันเนาะก่อนที่จะฟังโปรเตรียมโทรศัพท์มาก่อนนะกดเบอร์โทรกดเบอร์โทรไว้ก่อนนะคะที่เบอร์ศูนย์สองนะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหกค่ะศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหกหรือว่ากดไลน์นะคะ at มี at sign at ฟินหนึ่งสองสาม at ฟินหนึ่งสองสามน้ำหอมมาดามฟินฟินอินแบล็กขวดเนี่ยปกติ
ครับ
หนึ่งพัน บาท
อืม
อืม
นะคะวันนี้นอกจากน้ำหอมแล้วเนี่ยจะแถมโลชั่นอีกสามหลอดครีมอาบน้ำอีกสามหลอด
แถม โอ้
เท่ากับซื้อหนึ่งแถมหกทั้งหมดเจ็ดชิ้นเนี่ยปกติจ่ายเกือบ สามพัน นะแต่วันนี้จ่ายแค่พันเดียวค่ะ หนึ่งพัน เท่านั้นค่ะรีบโทรเลยนะคะศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหกหรือว่า ไลน์ แอดนะฮะ at ฟินหนึ่งสองสาม at ฟินหนึ่งสองสามโอ้โหใช้คุ้มมากๆนะคะอยู่ได้เนี่ยถ้าทั้งอาบน้ำทั้งโลชั่นเนี่ยและฉีดน้ำหอมด้วยเนี่ย
ฮะ
สี่ถึงห้า เดือนอยู่ได้แน่นอน
ครับ
นะคะประหยัดแล้วก็จะหอมแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเราดาราก็ใช้กันเยอะนะคะเพราะหอมจริงพรีเซนเตอร์ก็อืมคนล่าสุดนี่น้องใหม่ดาวิกาอุ้ยคนนี้ก็สุดยอด้
อืม น้องใหม่ดาวิกาโอ
นะดารงดาราแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทยคือ
คุณแต่สามคนนั้นก็ไม่เบานะน่ะ
มาดามฟิน
น่ะ น่ะสามคนนั้นน่ะ
อ๋อ
เออโอ้โห
สามคนนั้นก็ไม่แพ้นะจ๊ะ
ค่ะ ใช้กันหมดเลยใช้กันหมดเล้
โอ
ยนะคะ
ค่ะ
อ่ารีบๆโทรเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะได้ไปทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันค่ะ
โอ้โฮ
ศูนย์สอง
คุ้มมากคุ้มมาก
หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหกหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ แอดฟินหนึ่งสองสามนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหกค่ะเจ็ดชิ้นนะคะ ปกติเนี่ยขวดเดียวก็ หนึ่งพัน แล้วเนี่ยได้โลชั่นไปอีกสามนะคะแล้วก็ครีมอาบน้ำอีกสามรวมเป็นเจ็ดชิ้นด้วยกัน
ครับ
โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดนะคะแอดฟินหนึ่งสองสามนะคะ
พี่สุอันนี้คือเป็นยูนิเซ็กซ์ชายหญิงใช้ได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช้ได้หมดเลยค่ะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลย แล้วก็คือน้ำหอมมาดามฟินเนี่ยยิ่งเหงื่อออกยิ่งหอม
โอ้แปลก
อ๋อโอ้ดี
จริงๆเนี่ยถ้าเรามีสีอื่นๆอยู่แล้วเนี่ยเอาไป
ดีตรงเนี้ย
mix กันได้หมดเลย
ก็ได้เลย
ของมาดามฟินยิ่ง mix กันได้หลายสีเลยหลายกลิ่นมาก
แล้วเขาบอกว่าแต่ละคนอ่ะพี่สู่ใช้กลิ่น
คุ้มมากๆ
ฮะ
เดียวกันแต่กลิ่นอาจจะออกมาไม่เหมือนกันถูกไหมเออน่าสนใจ
ไม่เหมือนกันค่ะเหงื่อใครเหงื่อมันกลิ่นใครกลิ่นมันแน่นอนนะคะ
งั้นต้องรีบโทรแล้วนะต้องรีบโทรคุณผู้ชม
รีบโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดแอดฟินหนึ่งสองสามนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดชิ้นจ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะรีบโทรค่ะ
ครับผม
คุ้มมากถูกมากเดี๋ยวจะซื้อให้น้องสาวน้องสาวเขาไม่ชอบกินกะปิไงเดี๋ยวไปฉีดแถวกะปิ
ฉันรู้เลยน้องสาวชื่อพุดเดิ้ลใช่ไหมเธอ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องฉีด ต้องฉีดตัวน้องสาว
โอ้
อ๋อ
ค่ะฉีดตัวน้องสาว
กินตัวน้องสาวแย่ไปกว่านั้นอีกครับ
ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับพี่สุโปรโมชั่นรอบสุดท้ายครับ
ค่ะซื้อหนึ่งแถมหกนะคะเจ็ดชิ้นนะคะจ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะน้ำหอมหนึ่งโลชั่นสามครีมอาบน้ำสามนะคะรีบโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่าไลน์แอดแอดฟินหนึ่งสองสามจ้ะ
อ่า
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรีบโทรนะวันนี้ขอบคุณพี่สุมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะ
ครับ
สุครับ
คะขอบคุณค่
ค่
โอ้โหเป็น
ะ
ะ
ค่ำคืนที่